วันนี้เจ๊ตังก็เอาขอตำลาวกับปู่แล้วนะคะ สำหรับตัวเลขเนาะ จุดแล้วพี่น้อง จุดแล้วนะคะ จุดแล้วนะคะ จุดตัวเลขแล้ว เบิ่งแน่ท่านผู้ชม มันออกเลขของอันสาลีไหม 45 กับตัวเลขไม้กวาดเนาะ ตัวเลขไม้กวาดที่แอดเว้าอยู่ร้านไอ้ตุ่มไหม ลาวมันสิออกตัวนี้เด้อพี่น้อง อย่าลืม 45 ว่าซั่น บอกเลขไม้กวาดนะคะ กับเลขสาลีก็เว้าอยู่ แต่ว่าบ่ได้เอา แล้วก็บ่ได้แบบไปเน้นไปย้ำให้เอฟซีฟังเนาะ บัดนี้พัดคอนสิแจ้ง นอนกับมนทการอยู่ไอ้นั่นล่ะ หน้ารถขาวนั่นล่ะพี่น้อง หม่องอันนั้น หม่องนี่ล่ะนี่ ไปนอนฝันขอนสิแจ้ง มีคนผู้หญิงมาบอก 540 ว่าซั่น ก็บ่ได้เอา บ่ได้บอกแล้วพี่น้อง เพราะว่าคิดว่ามันหลายตัวแล้วเลยบ่ได้บอกนะคะ แอดก็บ่ได้ซื้อแล้ว บ่ถืกนะคะ ที่แรกก่อนนอนก็บอกอยู่ บอกว่ายายเอ้ย มาเข้าฝันแหน่เด้อนะคะ บ่รู้ว่าจะเป็น เพิ่นบ่ให้เห็นหน้า ได้เห็นแต่ข้างหลังนะคะ ในความฝัน แอดก็เลยบ่รู้ บ่มั่นใจว่าจะเป็นแม่บ่ หรือว่าเป็นย่างาหรือเปล่า ก็บ่มั่นใจ ได้ยินแต่ว่า 450 450 บัดนี้เลขมันหันมาออกเลขลาวเนาะ ออกเลขลาวนะคะ 445 แม่นบ่พี่น้อง ลาว มันออกเลขลาวแม่นบ่ค่ะ เดี๋ยวนะ เลขลาวเนาะ มันออกไป 735 457 ของเฮาบ่เข้า มันเข้าแต่เลข 4 อย่างเดียวพี่น้อง เจ๊ตังไปซี้ไม้กวาดกับผลไม้ก็บ่ได้ไปเน้นให้เอฟซีนะคะ เพราะว่าบ่คิดว่ามันสิออก คิดว่ามั่นใจมันจะออก 04 ก็เลยไปเน้น 04 เอา มื้อนี้ขอใหม่เด้อปู่เด้อ สังเกตเบิ่งธูปมื้อนั่นนะพี่น้อง มันจุดมันบ่ไหม้แหม เห็นบ่นี่ นี่ ธูปบ่ไหม้ มื้อที่เฮาจุด 04 นั่น ผู้ใดจุด เจ๊ตังให้บุญธรรม จำบ่ได้ แต่ว่ามื้อนี้จุดนี่มือใหม่นะคะ วันนี้จุดธูปนี่ไหม้เลยนะคะ วันนี้เราจะขอตำลาวต่องวดนะคะ แอดมาจุดไว้แล้ว แอดจุดธูปไว้แล้ว ธูปก็ไหม้ อันนี้ไม่ใช่นะ ของงวด 04 นี่มันไม่เข้านี่ วันนี้เดี๋ยวเราจะขอตำลาวนะคะ ใครที่อยู่ในคลิปนี้ไลฟ์นี้ก็จะได้เป็นนอยไปด้วยนะคะ ฮานอยไปนำเด้อพี่น้อง ส่วนเลขธูปนะคะ แอดจุดไปแล้ว เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ก่อนที่จะไปดูเลขธูปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาจับปิงปองก่อนนะคะ จับปิงปองฝากเอฟซีก่อน เข้าบ่เข้าจังใดอย่าว่ากันเด้อพี่น้อง จังใดก็เป็นแนวทางนะคะ ยังไงก็เป็นแนวทางนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้าใจเนาะ มันมีเข้ามีหลุด เอฟซี ว่า ขอบคุณหลายๆ นะคะ ที่ให้กำลังใจ เจ๊ตังก็รู้สึกบ่ค่อยดีก็ดอนะคะ เพราะว่าเลขบ่เข้ามันก็เสียดายอยู่ สาธุเด้อ ปู่ งวดที่แล้วบ่เข้า ปู่ให้แต่เลข 4 นะคะ มันก็เลยบ่เข้าพี่น้อง มันเข้า 54 เนาะ แต่ว่าคันไผรูด 4 ก็คือบอกอยู่ว่าคันผู้ใดเน้นรูด 4 ก็สิมีโชคนะคะ บ่รู้ว่าเอฟซีได้เน้นรูดบ่ กะเมื่อนั้นไปอยู่ร้านตมกะซี้อยู่ ราคาไม้กวาด 45 บาทนะคะ กะบ่แน่เด้อ มันสิออกตัวนี้ ก็ได้เว้าไปอยู่ในไลฟ์สดอยู่นะคะ แต่ก็บ่ได้เอามาเป็นประเด็น มันนี่กะอันนั้นกับผลไม้เนาะค่ะ เอามาไหว้กะว่าอยู่ 45 แต่ก็บ่ได้ยกมา ก็บ่อันนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่ว่ากันเนาะ แล้วก็ฝัน ผู้หญิงบอก 450 แอดหั้นบ่ได้เอามาเว้า เพราะว่ามันเป็นตอนเช้าแล้ว ก็ถือว่าบ่เข้าเด้อพี่น้อง ก็ถือว่าบ่เข้านะคะ เพราะว่าเฮาบ่บอกเอฟซี ถ้าแม่นบอกก็จะเข้าอยู่ บ่อยากบอกเพราะว่ามันหลายโตนะคะ บัดนี้สิขอเป็นแนวทางของตำลาววันนี้นะคะ ขอสามตัวบนแล้วก็สองตัวล่างนะคะ ขอปิงปองก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอปิงปองก่อนนะคะ เอาเด้อปู่เด้อ บ่เอาตัวเดียวเด้อ ไม่เอาเลขวิ่งตัวเดียว ขอให้มาเป็นคู่ ให้มาเป็นคู่เป็นทีม ให้โชคให้หมาน ได้แล้วค่ะ เลข 0 ค่ะท่านผู้ชม เลข 0 ค่ะ เห็นบ่ 80 08 08 นะคะ 08 ค่ะ อ่ะ 08 เด้อ ลมก็สิพัดหนีพี่น้อง เฮาต้องเก็บไว้ดีๆ ลมพัดปิงปองไปพร้อมแล้วมันบางเทื่อลมมันก็แฮง สาธุ ให้เอฟซีโชคๆ มันหมานเด้อปู่เด้อ นะคะ อ่ะ ได้มาแล้วนะคะ ก็สำหรับตัวเลขปิงปองนะคะ ฮะ เข้าเลข 4 จากคุณกุ้งนา เข้าเลข 4 นะคะ ส่วนไอ้มันเข้าเลข 4 นะคะ เพราะว่าแอดก็ไม่ได้บอกเนาะ เลขฝันน่ะ เอาเป็นเลขปิงปองก่อนนะคะ เดี๋ยวเอาปิงปองให้เอฟซีเบิ่งก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นตำลาวนะคะ ในวันจันทร์เนาะ ลาวพัฒนานะคะ ในวันจันทร์เด้อ ใครเข้ามานะคะ แนวทางเท่านั้นนะคะ ฝากเอฟซีไว้นะคะ เป็นลาวพัฒนานะคะ ตัวเลขที่ได้ก็คือจะเป็น 08 นะคะ อันนี้จะเป็นเลขจับปิงปองเด้อค่ะพี่น้อง จับปิงปองนะคะ ได้ 08 นะคะ จับปิงปองนะคะ ก็ได้ 08 นะคะ ส่วนเลขธูปนะคะ ก็ได้มาแล้วนะคะ สำหรับเลขธูปเนาะ เดี๋ยวแอดหาเลขธูปให้ก็เด้อ 08 นะคะ สำหรับแนวทางของตำลาวในวันจันทร์นี้นะคะ FC ขอมานะคะ ก็จัดให้นะคะ จัดให้ตามคำขอนะคะ FC บอกว่ามันมีเข้ามันมีหลุดนะคะ ก็เป็นธรรมดาเนาะ ให้กำลังใจแอดมินก็ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวแอดเขียนตัวเลขให้ก่อนเด้อ สำหรับปิงปอง 08 เลขธูปนี่ได้มาแล้วนะคะ เดี๋ยวแอดจะให้ดูนะ ได้มา 002 200 นะคะ สำหรับเลขธูป ป๊าด คือมีแต่ศูนย์แท้พี่น้อง มีแต่ศูนย์แท้เนาะ บานนี่พี่น้อง ปู่ 002 08 002 แล้วก็ 08 นะคะ เขียนเลขให้ก่อนเด้อท่านผู้ชม มีใครอยากได้ฮานอยบ้างคะวันนี้ อ่ะ สำหรับตัวเลขนะคะ ได้มาแล้วจ้ะ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูเลขธูปก่อนนะคะ เลขธูปนะคะท่านผู้ชม นี่เด้อเลขธูปพี่น้อง เดี๋ยวแอดให้ดูก่อน เลขธูปนะคะ เดี๋ยวให้ FC ดูเลขธูปก่อน เลขธูปนะคะ เห็นบ่พี่น้อง อันนี้จะเป็นเลขธูปนะคะ เลขธูปขอเป็นตำลาวนะคะ ในวันที่ 11 นะคะ ธันวาคมนะคะ พ.ศ. 2567 นะคะ ก็ได้ตัวเลขมามี 002 นะคะ อาจจะเป็น 0 สองตัวเนาะ โอ้ เล่นง่ายอยู่ตัวนี้ มันมี 00 แล้วก็ 02 แล้วก็ 02 022 ก็อาจจะเป็นได้เนาะ ให้พี่น้องพิจารณาเอานะคะ อันนี้เลขธูปนะคะ เลขธูปเด้อ อันนี้เลขธูปนะคะ ฝาก FC ด้วยนะคะ เลขธูปอย่าลืมตัดเล่นสองตัวนะคะ ให้ FC พ่อๆ แม่ๆ ตัดเล่นนะคะ ก็ 00 022 20 นะคะ เอ้า มื้อนี้วันหยัง วันพุธจ้ะ โอ้ เจ๊ตังเว้าผิดพี่น้อง ขอโทษหลายๆ ใช่ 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 เป็นวันพุธ หลงสาวแล้ว ใช่ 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 เนาะ เป็นวันพุธเนาะ สรุปเป็นวันพุธใช่ไหม ปิงปองชัดเลย ใช่ค่ะ ปิงปองชัด หลงสาว หลงสาว เป็นวันพุธใช่ไหม เลขธูปชัดนะคะ เลขธูปนี่ชัดมาก 002 นะคะ เป็น 002 นะคะ สำหรับเลขธูปเนาะ ก็สำหรับใครที่เข้ามาวันนี้นะคะ แอดจะให้ตำนอยเด้อ เพราะว่าเดี๋ยวแอดจะได้เดินทางนะคะ ก็กลัวจะไม่ทันเนาะ เดี๋ยวเอาตำนอยให้ FC ก่อน ตำนอยแล้วก็ตำลาวไปเลยนะคะ สำหรับใครเข้ามาวันนี้เนาะ เฮ้ย เลขมันหันไปเลย พี่น้อง เลขมันหันไปแล้ว อ่ะ ใช่แล้วปะนี่ ท่านผู้ชม เดี๋ยวให้ดูก่อนนะคะ อ่ะ ใครที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ก็จะเป็น เดี๋ยวขยายให้ดูก่อนเนาะ ถ้าไม่ขยายมันจะไม่ชัด เดี๋ยวดูพี่น้องเด้อ ขยายก่อนแป๊บหนึ่ง มีเลขสูตรด้วยนะคะ วันนี้แบ่งปันเลขสูตรไปด้วย ใครที่เข้ามาเนาะ วันที่ 11 สิ เขาเขียนวันที่ผิดตินี่ โอ้ย มันก็เลขบ่ถืกแล้ว FC ข่อยงานนี่ เดี๋ยวเด้อ เป็นพรุ่งนี้นะคะท่านผู้ชมเนาะ แอดไปเขียนมองไอนาตามไปเล่าอันเนาะ ฮานอยไหม มันก็เลยผิด เป็นวันที่ 11 นะคะ เขียนใส่น้อยแหม มันก็เลยเป็นวันที่อันนี้เลยสับสน เพราะว่าเฮ็ดแนวทางน้อยให้ FC นำนะคะ เพิ่นขอมาก็เลยเฮ็ดให้ FC นะคะ ก็บางเทื่อก็อาจจะพลาดไปแน่ ขอโทษหลายๆ ลาวนี่จะเป็นวันที่ 11 นะคะ เป็นวันพุธเนาะ อ่ะ ใครเข้ามาวันนี้นะคะ ก็จะเป็นแนวทางของตำลาวนะคะ ตำลาวนะคะ อ่ะ ใครเข้ามาแคปหน้าจอนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ สำหรับลาวพัฒนานะคะ ในวันพุธวันที่ 11 นะคะ ธันวาคมนะคะ พ.ศ. 2567 นะคะ สำหรับเลขธูปนะคะ แอดมินนะคะ จุดได้ 002 นะคะ ก็อย่าลืมตัดเล่น 00 02 แล้วก็ 022 นะคะ ท่านผู้ชม ตัดเล่นเลยนะคะ ส่วนปิงปองนะคะ วันนี้แอดมินจับได้นะคะ ก็ 08 นะคะ อย่าลืมไปกลับนะคะ 0880 นะคะ แล้วก็สำหรับเลขสูตรนะคะ แอดมินทำสูตรให้กับ FC นะคะ ก็จะมี 3 ตัว 629 นะคะ 2 ตัวนี่จะเป็น 69 นะคะ สำหรับสูตรของลาวพัฒนานะคะ ก็ฝากไว้เป็นแนวทางด้วยนะคะ สำหรับท่านไหนที่เข้ามา ก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะ แคปหน้าจอเนาะ สำหรับ
ก็สำหรับท่านไหนนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ สำหรับตำนอยวันนี้นะคะ ก็มีแนวทางมาฝากเหมือนเดิมวันที่ 11 นะคะ ธันวาคม พ.ศ. 2567 เด่น 1 รอง 7 นะคะ เลขเด่นมีทั้งหมด 4 ตัวนะคะ 1 7 5 9 นะคะท่านผู้ชม สำหรับจับคู่จะมี 15 17 75 79 59 และ 91 ตัวเด่นไปที่ 75 และ 17 นะคะ ก็ฝากไว้เป็นแนวทางนะคะ สำหรับ FC ท่านไหนที่เข้ามาติดตามนะคะ ดีใจด้วยนะคะกับเมื่อวานนะคะ ตำนอยเข้า 3223 นะคะ ก็ 6226 นะคะ ดีใจสำหรับสายรูดนะคะ ก็ปังๆ รัวๆ วันนี้ก็ขอให้ปังๆ รัวๆ อีกเช่นเคยนะคะ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดมินนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ย้ำนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ขอให้ทุกท่านนะคะ ใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชม สำหรับท่านไหนที่อยากจะเป็นเพื่อนนะคะ ก็สามารถทักแชทแอดไลน์นะคะ ID ไลน์มาได้นะคะ S เล็ก T เล็ก ANG เล็กนะคะ สตางค์นะคะ STANG STANG 6336 นะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านทุกไลค์ทุกแชร์ เฮงๆ ปังๆ รวยๆ ค่ะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ